ก็วันนี้นะคะ Oilsquare นะคะมีทีมเทคนิคนะคะจาก Chevron นะคะจะมานำเสนอสินค้านะคะ แล้วก็มอบเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ ให้กับทางลูกค้า Oilsquare ทุกคนนะคะ
ตัวต่อมาตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เราเพิ่งออกมาก็คือตัว Delo Sport Turbo 10W30 ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันพื้นฐาน ตัวนี้จะเป็นน้ำมันกลุ่ม 2 พรีเมียมที่เรามาผลิตยังไม่ได้ผสมน้ำมันกึ่งสังเคราะห์แต่ต้องบอกว่าตัวคุณสมบัติมันไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากึ่งสังเคราะห์ยี่ห้ออื่นเลย เรามีการทดสอบมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือสามารถเปลี่ยนถ่ายได้ถึง 10,000 โล ก็เอาไปใช้งานได้เลยอ่ะยี่ห้ออื่นต้องกึ่งสังเคราะห์เนาะถึงเปลี่ยนถ่าย1โล แต่ของ Chevron เทคโนโลยีเราไปไกลถึงขนาดทำให้ตัวธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนถ่ายได้ถึง 10,000 โลแล้ว นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีการทดสอบในเรื่องของการสึกหรอเราดีกว่ามาตรฐาน CI4 อ๋อตัวนี้เป็น CI4 เนาะเหมือนกับตัวกึ่งสังเคราะห์เลยป้องกันการสึกหรอได้มากถึง 78%น้ำมันไหลผ่านกรองดีกว่ามาตรฐาน CI4 ได้ถึง 92%อันเนี้ยทำไมมันถึงสำคัญ น้ำมันเครื่องเนี่ยเขามีมาตรฐานคือกำหนดไว้ว่าน้ำมันเนี่ยจะต้องไหลผ่านกรองให้ได้อย่างน้อย 50%แต่ของเราเนี่ยไหลผ่านกรองได้ดีกว่าถึง 94%นั่นหมายความว่าน้ำมันเครื่องรถใส่เข้าไป 7 ลิตรเนี่ยน้ำมันเครื่องไหลผ่านอย่างน้อยก็ 6 ลิตร เกือบ 7 ลิตรเต็มๆเลย ในขณะที่ถ้าตามมาตรฐานก็ไหลผ่านกรองได้ 3.5 ลิตร อันนี้ก็คือถือว่าผ่านแต่ของเราเนี่ยไหลผ่านกรองได้ถึง 6 ลิตรกว่าเกือบ 7 ลิตร ดังนั้นแล้วพอมันไหลผ่านกรองได้เยอะมันช่วยอะไร มันก็ทำให้มันไปป้องชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เนี่ยได้ดีมาก เพราะน้ำมันเครื่องไม่ขาว แล้วก็อีกอันหนึงก็คือในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิง แล้วก็มีการทดสอบมาเหมือนตัวพี่เลยตัวกึ่งสังเคราะห์ก็คือช่วยประหยัดน้ำมันได้ถึง 1.3%ตัวนี้ก็เป็นตัวทางเลือกใหม่สำหรับคนที่งบประมาณจำกัดแต่อยากได้น้ำมันที่เปลี่ยนถ่ายถึง 10,000 โลถ่ายมาแล้วไม่เป็นโคลนแน่นอน